ดารา
เปิดคลิปโป๊ะคาตา ก็อต อิทธิพัทธ์ โชว์แมนขับรถมารับริชชี่ อรเณศ ยิ่งเปิดตัวคบหาอย่างเป็นทางการก็ยิ่งหวานขึ้นเรื่อยๆเลยล่ะค่ะสำหรับคู่ของก็อต อิทธิพัทธ์ และริชชี่ อรเณศ ที่ล่าสุดก็มีซีนทำเอา เอฟ ซี กรี๊ดกันคอแตกเลยล่ะค่ะ หลังหนุ่มก็อตนั้นได้โชว์ความแฟนที่ดี ขับรถไปรับหวานใจที่ไปทำงานถึงที่ เล่นเอาแฟนๆที่มารอให้กำลังใจสาวริชชี่กรี๊ดกันคอแตกเลยล่ะค่ะ กัปตันขยันพายโชว์หวานไม่ยั้งกันขนาดนี้ ด้อมอิทธิริชนอนฝันดีกันไปอย่างแน่นอนเลยล่ะค่ะ เสิร์ฟหวานแบบนี้บ่อยๆนะคะ แฟนๆชอบ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ